สวัสดีครับพบกับช่างเก่งแล้วนะครับผมวันนี้พามาซ่อมอตัวเตารีดหม้อต้มนะครับเตารีดหม้อต้มมาในอาการที่เขาเปิดเครื่องแล้วนะครับ ตัวไอน้ำนะครับออกหน้าเตานี่ตลอดเลยนะครับพอเขาเดือดหม้อเดือดปุ๊บแล้วก็ไอน้ำมันจะพ่นออกทางหน้าเตานะครับ ก็คือตัวที่เสียนะครับก็จะมีตัวชุด วาล์วโซลินอยด์นะครับ
เอาไปอยู่รองเท้าเหรอ
ที่ค้างนะครับก็คือชุดนี้นะครับ ชุดโซลินอยด์ที่ปล่อยน้ำตัวนี้นะครับมันค้างพอค้างแล้วทีนี้วาล์วเขาไม่ปิดนะครับไอ้น้ำก็เลยออกตลอดนะครับออกมาตามสายแล้ววิ่งมาที่หน้าเตานะครับ ก็อันนี้ผมทำการซ่อมข้างในเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับก็คือหน้าตาลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับโซลินอยด์นะครับ วิธีซ่อมก็ไม่ยากนะครับใช้คีมล็อกตัวเดียวแล้วครับ ใช้คีมล็อกนะครับเครื่องมือที่จะซ่อมนะครับมีแค่ คีมล็อกตัวเดียวนะครับก็ใช้งานได้นะครับ อันดับแรกเราก็หมุนน็อตนี่นะครับ เห็นไหมครับ อ่าจะมีน็อตตัวนี้นะครับเบอร์สิบสี่นะครับ แล้วก็หมุนน็อตตัวนี้ออกนะครับ พอหมุนน็อตออกแล้วนะครับ ของตัวเครื่องของจริงก็จะเป็นมีน็อตเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับน็อตเบอร์สิบสี่เหมือนกันนะครับ อันนี้ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าของจริงนะครับ นี่ผมมาถอดให้ดูนะครับ เราก็ถอดถอดน็อตออก ครับพอถอดน็อตออกแล้วก็เราก็ดึงโซลินอยด์ตัวนี้ออกนะครับ ดึงชุดโซลินอยด์ตัวนี้ออก
หนูจ๋า จะยาย
เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเห็นแกนตรงนี้นะครับ
หนูจะไปให้ยายนะจ้าจ้า วันนี้เอาอะไรอีกไหมล่ะ เอาเอาเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่ง
มีแกนแกนตรงนี้นะครับแล้วก็หมุนน็อตตรงนี้นะครับออกนะครับ พอหมุนน็อตออกแล้วทีนี้เราก็จะเห็นลูกยางนะครับ อ่าที่อยู่ด้านในนี้นะครับเห็นไหมครับมีสปริงด้วยนะครับ จะอยู่ด้านในนะครับเพราะว่าไอ้น้ำตัวที่เราเสียบเข้าหม้อตรงนี้นะครับเขาจะวิ่งมาอย่างนี้นะครับ แล้วสนามแม่เหล็กของชุดโซลินอยด์นะครับตรงนี้นะครับจะมีหน้าที่ในการปิดวาล์ว ตรงนี้นะครับวาล์วที่อยู่ด้านในนะครับ ไม่ให้อ่า ลูกกระบอกลูกยางตรงเนี้ย ตีขึ้นกลับขึ้นมานะครับมันก็ จะทำให้ปิดน้ำอยู่นะครับพอเราถ้ามีตะกันหรือมีอะไรเข้าไปอุดนะครับก็ทำให้ ชุดวาล์วตรงนี้ค้างนะครับ พอค้างเสร็จเรียบร้อยเวลาเราเอาออกมานะครับเราก็เอาออกมาแบบนี้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัวดำๆนี้มีลูกยางนะครับ แล้วก็ข้างในนี้ก็จะมีรูเล็กๆนะครับเห็นไหมครับ บางทีนะครับที่ผมเจอนะครับอ่าจะมีตะกันนะครับมีตะกันพวกหินปูนนะครับ จะเข้าไปอุดอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยครับหน้ารูตรงนี้หรือว่าบางทีก็อยู่ตรงนี้นะครับเข้าไปขวางอยู่นะครับบางทีมีเศษนิดเดียวครับ อย่างสมมุติว่าเดี๋ยวผมจะเอานี้เป็นเศษให้ดูนะครับ อย่างสมมุติว่าเนี่ยครับ มีฝุ่นหรืออะไรเข้าไปขวางอยู่งี้นะครับ ไปขวางอยู่งี้ แล้วทีนี้ พอมันอยู่ข้างในนี้เราไม่เห็นนะครับ เขาก็จะไปขวางไว้อยู่ แล้วทีนี้ไอ้ตัว ลูกยางตรงเนี้ยก็ปิดไม่สนิทนะครับ พอปิดไม่สนิทแล้วก็ทำให้ไอน้ำนะครับออกตลอดนะครับ พอเราเปิดเครื่องพอเขาต้มต้มปั๊บไอน้ำก็จะออกตลอดนะครับ เขาจะไม่ปิดรูที่รูเล็กๆเห็นไหมครับ รูเล็กๆที่อยู่ข้างในเนี่ยพอปิดไม่สนิท ก็ทำให้ไอน้ำอ่ะวิ่งออกตลอดนะครับ วิธีถอดก็ถอดออกมาแบบนี้แล้วเราก็ เอาตัวนี้ล้างน้ำหรือว่าปัดทำความสะอาดก็ได้ครับ ถ้ามีหินปูนแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่กลับคืนเข้าไป ตัวนี้ก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่กลับคืนเข้าไปวิธีใส่นะครับ ก็ใส่ลงแบบนี้นะครับ เอาทางลูกยางนะครับลงนะครับ เห็นไหมครับ เอาทางลูกยางลงนะครับ ลงแบบนี้นะครับ สปริงอย่าให้หลุดนะครับ สปริงต้องค้างอยู่แบบนี้นะครับ กล้องก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับนี่ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปมันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ สปริง เสร็จแล้วอย่าลืมเอาตัวที่เราถอดนะครับ ก็คือ ตัวเกลียวตัวนี้นะครับ มันจะมีสองฝั่งนะครับ ดูให้ดีนะครับ เอาทางเกลียวละเอียดนะครับ หมุนเข้าใส่นะครับ เห็นไหมครับ สปริงอย่าให้หลุดนะครับ ให้อยู่แบบนี้นะครับ สปริง แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็หมุนล็อกให้แน่นเลยนะครับ อันนี้ชุดนี้เราไม่ต้องถอดออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ผมแค่ มาถ่ายใกล้ๆก็คือถอดตัวนี้นะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ แต่เราไม่ต้องถอดชุดนี้ออกมานะครับ แค่ถอดเฉพาะ ตรงนี้นะครับ ชุดตรงนี้ออก แล้วก็น็อตนี่ออกนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วตัวนี้จะติดกับตัวเครื่องนะครับ เราก็แค่ถอดแค่เฉพาะจุดนี้ออกนะครับ แค่สแตนเลสตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตัวทองเหลืองตรงนี้ไม่ต้องถอดออกนะครับ ก็จะทำได้ง่ายๆอยู่ในนี้เลยนะครับ ไม่ต้องถอดออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ผมให้มาดูใกล้ๆนะครับ วิธีการถอดก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีใส่นะครับ วิธีใส่เขาก็ ใส่เข้าไปคืนเหมือนเดิมนะครับ แต่เอาทางทางหลุมตรงนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะใส่แหวนลงไปนะครับ แล้วก็ใส่แหวนตามนะครับ แล้วก็ยึดน็อตให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ครับง่ายๆครับ อันนี้ผมทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ พอประกอบเสร็จเข้าไปแล้ว ไฟแดงโชว์สถานะทำงานตาได้ตามปกตินะครับ หม้อต้มเดือด แล้วทีนี้ควันไม่ออกนะครับ เห็นไหมครับ ควันไม่ออกมานะครับ เดี๋ยวมันจะทำการกดไอน้ำนะครับ นี่นะครับ นี่ครับใช้งานได้ตามปกตินะครับไม่ค้างแล้วนะครับ ตอนแรกมาก็คือเปิดเครื่องทิ้งไว้เปิดเครื่องทิ้งไว้แล้วทีนี้ไอน้ำออกตลอดเลยนะครับควันออกตลอด อันนี้เรากดเท่านั้นนะครับถึงจะออกนะครับ นี่นะครับง่ายๆเลยนะครับ วิธีการซ่อมนะครับไม่ยุ่งยากนะครับ ง่ายๆนะครับผมอ่าผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีปัญหาเรื่องเตารีดหม้อต้มเตารีดไอน้ำไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับช่างเก่งนะครับ รับซ่อมจักรซ่อมเตารีดไอน้ำนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ